ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาตามต่อโอปอนะคะเมื่องวดที่แล้ว สูตรเพิ่นเขาอยู่ แต่พลาดอยู่นิดนึงเนาะ
ครับ ครับผม
คือบนมาออกล่างเนาะค่ะ
บนมาออกล่าง
หรือว่าสูตรแม่นอยู่เด้ สูตรเขาอยู่เด้เนาะมาหันก็ได้
ครับ อันนี้ก็เป็นชุดเต็มนะครับ อันนี้คือชุดเต็มเนาะเข้าอยู่วงกลมให้อยู่
ค่ะ
อันนี้ชุดเต็มเนาะ
ไอชุดที่แยกมีไหม
ยัง ไม่ได้แยกครับ อันนี้ชุดเต็มนะครับ เข้าอยู่นะครับ
เขาทุกงวดอยู่ได้เนาะสูตรเนาะ
ส่วนอันนี้คือชุดเน้นนะครับ ก็เข้า
มาหาหนึ่งตรงๆเลย
51ตรงๆครับ
เสียอย่างเดียวว่ามาออกลางเนาะ
ใช่ครับผมคือว่า
จับยกอีกยากหน่อยนะคะให้ FC เบิ่งเนี่ยค่ะ
นะอะไรเงี้ยครับ
นี่เด้อค่ะ ตูมันเข่าคือหาหนึ่งค่ะ พี่น้องแต่ว่า
51 ครับผม
มันหันบนมาลงล่างเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปซากหน่อยเนาะค่ะถ่ายแคปไว้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องว่ามันเข่าจังใดมาจังใดเนาะ
ถ่ายไว้ครับ
ค่ะลง
อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับ FC ครับผมเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ
ค่ะ
เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะ
เขามาจักหมดละค่ะแต่ได้สูตรมา
ครับ ก็ ทำมาก็ 3-4 งวด 4 งวดแล้วก็เข้าทั้ง 4 งวดนะครับ
ยังบ่ทันหลุดเนาะ
แต่มันจะหลายหางนิดนึงเนาะบางทีมันมีทั้ง 40 กว่าหางมันตัดเหลือแค่ 9 หาง 10 หางนี่นะครับผม
ไม่หลายหรอกค่ะ อันสูตรผู้อื่นเขาเจ้าก็หลายคือกัน
ใช่มันเป็นสูตรคำนวณนะครับ บางท่านอาจจะว่า โอ้ยหลายตัวมันก็ถูกแล้วนะมันก็จริงอย่างที่ท่านว่าแหละครับผมแต่ว่าผมก็ตัดให้อยู่นะครับ
ค่ะ
ตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับเนาะ
แม่น
ครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของ FC นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับ ผมว่ามันจะเข้าตัวไหนมันจะหลุดตัวไหนนะครับ ผมก็เป็นการ วิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ผมสำหรับ
ค่ะ
FC ที่ตามเนาะที่ตามเลขสูตรนะครับ
สูตรนี่โอปอเพิ่นก็ได้มาอีกเที่ย
ตัดหลายอาจารย์หลายแขนงมากเลย
โอ้เรียนมาหลายอาจารย์เนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็จะ สูตรเต็มอาจจะเห็นกันแล้วเนาะคือไม่ต้องโชว์แล้วนะโชว์ไปเดี๋ยวมันจะดูเยอะนะครับ
ค่ะว่าต้องโซ่ดอกค่ะอัน
มันเป็นสูตรตลอดชีพสูตรนั้น
บางคนเขาบ่ค่อยเบิ่งดอกมันเพิ่นตัดบ่เป็นนะ
บาง <coughs> ใช่บางท่านก็ไม่เข้าใจว่าโชว์มาปุ๊บมันก็ดูเยอะอย่างนี้ครับ
ค่ะ
สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังเนาะมันเป็นสูตรตลอดชีพ สามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้งวดเมื่อกี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม
ค่ะ
ตรงๆนะ
ยังบ่ทันหลุดเนาะ
ใช่เข้าทั้ง 09ทั้ง 61
แต่ว่างวดนี้โอปอสิเฮ็ดใหม่แม่นบ่
ครับ
สิเฮ็ดแบบบนล่างเลยขาดบนล่างเลยเนาะมันจังบ่หลุดเนาะ
ใช่เพราะว่าส่วนมากผมจะเน้นไปทางบนเนาะแต่มันไปออกล่างเนาะงวดเมื่อกี้
FC โทรมาอยู่โอ้ยไปซื้อบน
ครับ ครับ
หลุดซ้ำว่าซั่น มันมาออกล่างว่าซั่นเขาซื้อเบิดซุโตเด้แต่เขาซื้อแต่เลขบนไหมเขาบ่ซื้อล่างไหม
ครับ ปกติมันก็ ส่วนมากมันจะบนนะ มันไม่ค่อยมาล่างเท่าไหร่มีงวดเมื่อกี้นะครับ มาล่าง
มันชอบมา
ครับ
ตอนเขาซื้อนี่แหละว่าแต่
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชุด 47 หางนี่มันมาทั้งบนทั้งล่าง 44 หางเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ
มันมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเต็ม นะครับ วันนี้ผมคำนวณมาหลายวันแล้ว แล้วก็คำนวณตัดมาให้เหลือแค่10กว่าหางนะครับผม
อืม ค่ะ
แล้วก็จะตัดอีกทีเหลือ5หางนะครับ
คือโอปอการตัดคัดมาหลายมือแล้วเนาะ
ครับ
กระดังมาหลายสำนักหลายอาจารย์คือกัน
แต่สำหรับเลขวิ่งที่ได้ศึกษามาเนาะ ปีหนึ่งหลุดแค่2งวดนะครับงวดเมื่อกี้ก็ผมให้6กับ1เนาะ
อืม
มันก็มา1นะครับผม
อืม
ครับ
เด็กวิ่งนี่บ่หลุดบ่ค่อยหลุดเนาะ
ครับ ให้มา6กับ1แล้วก็2 มาทั้ง2มาทั้ง 1ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2นี่มันไปหลักร้อยเนาะ209
ค่ะ
นะครับ รอบนี้นะครับวิ่งนะครับวิ่ง8 วิ่ง9
วิ่งแปดวิ่งแปดวิ่งเก้า
ครับลอง7
มาตามสูตรเลยบ่ค่ะ
มาตามสูตรครับ วิ่ง8วิ่ง9แล้วก็ลอง7นะครับผมสำหรับเลขวิ่งงวดนี้
ค่ะ
นะฮะ
วิ่งไม่หลุดเนาะ
ก็ไล่สถิติเก่าก็คือปีหนึ่งนะมันจะหลุดแค่2ครั้ง
สูตรวิ่งนี่คือได้เฮ็ดอีกรอบนึง
ก็คือ
คนละอาจารย์
คนละอาจารย์ครับ
<laughs> จักอาจารย์ค่ะไปเรียนมา
3-4 อาจารย์
โอ้เพื่อจะมาคัดสูตรโดยเฉพาะเนาะ
เพื่อจะมาคัดสูตรคือเอาสูตรที่มันตรงกันนะครับผม
ค่ะ
สูตรอาจารย์ไหนที่มันตรงกันกับสูตรของที่ผมคำนวณอย่างเงี้ยก็เอาตัวนั้นออกมาครับ
ค่ะ
อันไหนเด่นๆนะครับผม สำหรับ FC ที่รอเนาะ
ค่ะงวดนี้โอปอกะสิคัดให้เหลือหน่อยที่สุด
ครับ เหลือแค่เนี่ยนะครับ กี่หาง10กว่าหางเนี่ยครับ1 2 3 4 5 15 หาง
10 กว่าหางคัดออกมาแล้ว ค่ะ
ครับจาก47หาง40กว่าหางเหลือ15หางเราจะตัดเหลือแค่5หางนะครับผมเหลืออีกไม่เยอะครับ
อืม ค่ะ อันนี้เก็บไว้โหลดค่ะ
เนาะ
เอาเก็บไว้ก่อน
ก็สำหรับ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะหลง
คือว่าฝันดีค่ะเมื่อคืน
ฝันเห็นครูบาอาจารย์เนาะฝันเห็นครูบาอาจารย์แต่งตัวเป็นหมอธรรมเนี่ยนะครับใส่ผ้า
ค่ะ
ขม้าผ้าคาสโลงนะ
อืม
เหมือนเมาอะไรสักอย่างนะมานั่งจ้องผมเนาะ
อืม
นั่งจ้องมอง นั่งยองๆเนี่ยนะครับ
อืมอืม
นั่งยองๆมองเนาะ จะตีว่ายังไงผมก็ ตีไม่เป็นแบบนี้
บ่แม่นบ่คันได้ไปเอาอันขันถ้ำออกพรรษาบ่
ไม่รู้เหมือนกันครับนั่งยองๆเหมือนคนเมาเนี่ยครับนั่งยอง
สิบ่มีเก้าซะบ่ฝันเห็นครูบาอาจารย์
ๆน่าจะหรือเปล่า
บ่แน่เด้เนาะ
ทีนี้ลูกชายก็มาฝันเนาะ
ค่ะลูกชายก็ฝัน
แกก็เล่าให้ผมฟังบอกว่าฝันว่าได้ขับรถ ว่าพ่อผมเนี่ยขับรถไปชนคน
อืม
ชนคนปุ๊บคนขาด คนคอขาดเลย
อืม
อันนี้ในฝันนะกระเด็นออกมาเลือดสาดเลยครับผม
บัดนี้งวดนี้เพิ่น สิให้สัมภาษณ์บ่
ใคร
ลองขอสัมภาษณ์เบิ่งลูกชายเนาะ
ก็ลองสัมภาษณ์ดูนะครับแล้วมันตรงกับทะเบียนรถนะสูตรนี้ตรงกับทะเบียนรถด้วย
ลูกชายนี่สิเป็นไอ้ อิหยังก็ปออีไตบ่
ครับผม
ลูกชายเพิ่นฝันเออ
ช่องปออีไต มันตรงกับทะเบียนรถที่แกฝันว่าได้ขับไปชน
อืม อืมค่ะ
ตรงกับสูตรผมเลยนะ งวดนี้นะครับ ก็เลยลองพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ ครับ
แต่ว่าตัวเน้นนี่ยังไม่คัดเนาะจะเน้นอีกเทียนึงเนาะ
ก็เป็นแนวทาง ยังครับ ใช่ครับ
เน้นแต่เว้นหลายมันสีอันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ก็อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะเดี๋ยวเน้นๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้คือวิธีทำสูตรของผมนะ อันนี้คือวิธีตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะวงเล็บมั่วไปหมดนะตอนนี้นะ
อ๋ออันนั้นคือใบคำนวณ
อันนี้ให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆครับ
จะจำนิ่งๆแม่ใบคำนวณนะ
คำนวณไปคำนวณ นี่ครับคำนวณ
งวดใดนี่งวดนี้อ๋อ
งวดนี้แหละครับคำนวณ
คัดออกจากตัวนี้
ตัด ใช่คัดออกจากตัว44งวดนี่แหละครับ44ตัวนี่แหละ
อ๋อ
อันนี้คือคัดออกมานะครับ
ค่ะ
คัดออกมาตามสูตรนะฮะ แล้วก็จะคัดเหลืออยู่แค่10กว่าหางนะครับ
อันนี้คือสูตรเต็ม
ครับสูตรนี้มันจะมาส่วนมากจะเน้นนะบนเนาะแต่งวดเมื่อกี้มันไปล่างนะครับผมถ้าให้ดีก็บนล่างก็ดีนะครับ
ค่ะ กันไว้รถเนาะ
ครับกันล่างไว้บนกันล่างนะครับ
ค่ะคัดออกมาสิเหลืออยู่10กว่าหางเท่านั้นเนาะค่ะ
นี่ครับคัดออกมาเหลือ10กว่าหางอันนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวจะให้ดูตัวคัดนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือชุดเต็มที่ผมคัดออกมานะครับ มันจะอยู่ในนี้แหละครับผม
คัดออกจากสูตรนี้
<laughs> แต่มันหลายหาง ครับ
อันนี้สูตรเต็มเนาะค่ะเนาะใครที่จะเอาไว้คัดก็ พิจารณาได้
ครับแต่ว่ามันไม่ใช่สูตรตลอดชีพนะสูตรตลอดชีพมันจะมี40กว่าหาง นะครับอันนี้คือ ทำมาหลายวันละต่องวดก็ทำได้เลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชุดคัดแล้วครับผม
ชุดคัด
นี่ครับชุดคัด ส่วนบนกันล่างนะครับผมบนกันล่าง
งวดวันที่17มกราคม2568
ครับแต่ว่า
แคปไว้จดไว้เด้อ
ตามสถิติมันไม่ได้กลับนะเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
เด้อ
สถิติเก่าคือไม่ได้กลับเลยนะ เดี๋ยวจะคัดเหลือ 5หางนะครับ FC ครับ
ก ลับไว้น้ำแน่ก็ดีค่ะโอ้ปอ หันมาทั้งทีเลยค่ะวันนี้
เดี๋ยวจะคัดเหลือ5หางนะครับ FC อย่าเพิ่งบอกว่าเยอะเนาะเดี๋ยวผมจะคัดให้อยู่นะครับ
ค่ะ คัดเหลือหาหางก็สิน้อยลงแต่ว่านี่ก็เหลือ10กว่าหางก็บ่หลายหรอกค่ะที่คัดออกมา
ครับ ครับผม
ก็พอฟังอยู่นะคะเนาะ
นี่นะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
อารมณ์ ได้ค่ะ ฝันของเพิ่นก็ตีเอาเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าคันฝันเห็นครูบาอาจารย์ได้เนาะ
ฝันเห็นครูบาอาจารย์ครับ
ก็สิมีเก่าเราเบิกทราบว่า FC ลองตีเบิ่งเนาะ
ใช่ครับ
แต่เก่าฝันจังสี่มันก็มักมา
ก็เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกรอบนะคะเนาะ
ครับ
นะคะกล้องลงตรงนี้นะคะ FC บางคนเขาว่าไกลโพดเนาะจ้ะ ก็สิได้ให้ FC เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะอันนี้คัดออกมาแล้วเหลือ10กว่าหางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าบ่หลายคันผู้ใดมักตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะค่ะพี่น้อง